ปรับตั้งเครื่องรับกับจาน เค ยู Band ที่ใช้หัวรับแบบ Universal กล่องรับจานดาวเทียม PSI OKX SD กดเมนู ใส่รหัสผ่าน ศูนย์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  เลื่อนลูกศรลงมาที่การติดตั้งรายการ กดปุ่มโอเค เลือกมาที่การตั้งค่าดาวเทียม กดปุ่มโอเค สังเกตที่ดาวเทียมให้เป็นดาวเทียมไทยคม ห้า เค ยู ในกรณีที่ดาวเทียมไม่ใช่ไทยคม ห้า เค ยู ท่านต้องทำการ โอ ที เอ เครื่องก่อนจึงจะสามารถปรับตั้งจานได้ ให้ทำการ โอ ที เอ มาจากร้านค้าที่ซื้อก่อนทำการติดตั้ง เมื่อดาวเทียมเป็นไทยคม ห้า เค ยู แล้ว เลื่อนลูกศรลงมาที่ แอล เอ็น บี Type เปลี่ยน แอล เอ็น บี Type เป็น Universal กดปุ่มเมนูเพื่อออก กดเลือกช่อง PSI สารคดี ช่องศูนย์ แล้วกดปุ่ม Info จบขั้นตอนการปรับตั้งค่า แอล เอ็น บี ทิ้งไว้หน้านี้เพื่อปรับตั้งหน้าจาน ขั้นตอนการปรับตั้งจาน ขั้นแรก ปรับมุมก้มแต่ละจังหวัด สำหรับจังหวัดสมุทรสาครให้ปรับไว้ที่ สามสิบ องศา หันหน้าจานไปทางทิศตะวันตก แล้วค่อยๆเบี่ยงหน้าจานมาทางทิศใต้ช้าๆ เพื่อให้รับสัญญาณได้ เมื่อรับสัญญาณได้แล้ว ให้ปรับแบบละเอียดอีกครั้ง สังเกตให้ได้สัญญาณคุณภาพสูงที่สุด เมื่อจบขั้นตอนการปรับตั้ง กดปุ่มเมนูเพื่อออก เท่านี้ท่านก็สามารถรับชมได้แล้วค่ะ